สวัสดีทุกคนผู้ชมทุกท่านกำลังอยู่กับ BK Auto Garage ช่องที่มาพร้อมข้อมูลยานยนต์เทคโนโลยีและยานพาหนะอนาคตในทุกมิติวันนี้เราจะพาไปเจาะลึก เค เอฟ ขีดล่าง ยี่สิบเอ็ด รุ่นปี สองพันสามสิบสาม ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ด้วยเส้นสายที่ดุดันเทคโนโลยีการรบอัจฉริยะและระบบปฏิบัติการที่ถูกพัฒนาให้ตอบสนองต่อสนามรบยุคใหม่อย่างเหนือระดับสำหรับวันนี้เราจะพาไปรู้จักภาพรวมสมรรถนะและความสามารถที่ทำให้ เค เอฟ ขีดล่าง ยี่สิบเอ็ด กลายเป็นหนึ่งในนักรบทางอากาศที่หลายประเทศจับตามองในปี สองพันสามสิบสาม เค เอฟ ขีดล่าง ยี่สิบเอ็ด เวอร์ชันปี สองพันสามสิบสาม ถูกพัฒนาต่อยอดจากรุ่นก่อนหน้าอย่างก้าวกระโดด ทั้งในด้านประสิทธิภาพเครื่องยนต์ การพรางตัวและระบบตรวจจับภัยคุกคามโครงสร้างลำตัวได้รับการปรับแต่งให้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านต่ำลงกว่าเดิม ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ดีขึ้นพร้อมทั้งมีระบบควบคุมการไหลของอากาศตลอดแนวลำตัวที่ช่วยให้การบินมีความนิ่งและเสถียรแม้ทำความเร็วระดับเหนือเสียงอย่างต่อเนื่อง การออกแบบภายนอกยังคงเอกลักษณ์ความเฉียบคมแบบเครื่องบินรบยุค ห้า แต่มีการปรับสัดส่วนบางจุดเพื่อลดพื้นที่เรดาร์สะท้อนกลับ ทำให้การพรางตัวมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการปฏิบัติการจริง พลังขับเคลื่อนของ เค เอฟ ขีดล่าง ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันสามสิบสาม ใช้เครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูงรุ่นปรับปรุงที่ตอบสนองได้รวดเร็วกว่าเดิมให้แรงขับที่มากขึ้นพร้อมระบบจัดการพลังงานแบบใหม่ที่ทำให้การบินไต่ระดับ การเร่งความเร็วและการพลิกหลบทำได้ลื่นไหลกว่าเดิมอย่างชัดเจน เครื่องยนต์รุ่นนี้ยังถูกออกแบบให้รองรับการใช้งานระยะยาวโดยไม่จำเป็นต้องเข้ารับบริการบ่อย ลดภาระความยุ่งยากในการบำรุงรักษา และเพิ่มความพร้อมรบในระดับสูงสุด ภายในคออกพิษของ เค เอฟ ขีดล่าง ยี่สิบเอ็ด ถูกยกระดับสู่มาตรฐานยุคอนาคตด้วยชุดควบคุมระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ นักบินสามารถควบคุมข้อมูลทั้งหมดได้ผ่านจอแสดงผลแบบหลายชั้นที่ปรับตำแหน่งตามสถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ ระบบตรวจจับเป้าหมายและการจัดการปฏิบัติการถูกรวมศูนย์โดย เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากจากเรดาร์ ออปติกและเซ็นเซอร์หลากประเภททำให้นักบินสามารถตัดสินใจได้แม่นยำและรวดเร็วขึ้นลดโอกาสผิดพลาดในสถานการณ์ที่ต้องตอบสนองในเสี้ยววินาที เค เอฟ ขีดล่าง ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันสามสิบสาม ยังถูกติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นปรับปรุงที่มีความไวสูงขึ้นและตรวจจับวัตถุได้ไกลขึ้นกว่าเดิมอย่างมาก สามารถติดตามเป้าหมายหลายรายการพร้อมกันและประมวลผลข้อมูลได้รวดเร็วขึ้น จุดเด่นคือความสามารถในการป้องกันการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งทำให้การโจมตีหรือก่อกวนโดยฝ่ายตรงข้ามทำได้ยากขึ้นระบบสื่อสารถูกอัปเกรดให้มีความปลอดภัยสูง รองรับการเชื่อมต่อกับกองกำลังหลายรูปแบบ และสามารถแชร์ข้อมูลผ่านเครือข่ายยุทธวิธีร่วมได้อย่างไร้รอยต่อ ด้านอาวุธ เค เอฟ ขีดล่าง ยี่สิบเอ็ด รองรับอาวุธหลากหลายประเภทตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ที่มีความแม่นยำสูง อาวุธโจมตีภาคพื้นแบบไกลพิเศษไปจนถึงอาวุธปล่อยอัจฉริยะที่ใช้ระบบนำวิถีจากหลายแหล่งข้อมูลในเวลาเดียวกัน ช่องเก็บอาวุธภายในลำตัวถูกปรับปรุงระบบเปิดปิดให้ทำงานได้เร็วขึ้น ลดเวลาเปิดประตูเพื่อให้ค่าสะท้อนเรดาร์เพิ่มน้อยที่สุด ระบบยิงแบบอัตโนมัติยังช่วยให้นักบินสามารถเข้าตีเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน โครงสร้างตัวลำที่แข็งแรงขึ้นช่วยให้ เค เอฟ ขีดล่าง ยี่สิบเอ็ด เหมาะกับภารกิจที่หลากหลายทั้งการสกัดกั้นการคุ้มกันการพิทักษ์น่านฟ้าหรือภารกิจลึกหลังแนวข้าศึกความสามารถในการบรรทุกเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นทำให้บินปฏิบัติการได้ไกลขึ้นโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย รองรับการติดตั้งแทงเชื้อเพลิงเสริมเมื่อต้องการปฏิบัติการระยะไกลเป็นพิเศษ การบังคับควบคุมถูกพัฒนาขึ้นให้มีการตอบสนองตามสัญชาตญาณของนักบินมากขึ้น ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire รุ่นใหม่ให้ความนิ่งแม้ทำมุมโจมตีสูงหรือทำท่าหลบหลีกต่อเนื่อง การไต่ระดับความสูงจากพื้นดินขึ้นสู่ระดับปฏิบัติการทำได้รวดเร็วกว่าเดิมมาก ท่าบินที่ใช้ในการรบแบบใกล้ชิดก็มีความคล่องตัวสูงขึ้นจนคู่แข่งตามได้ยาก เค เอฟ ขีดล่าง ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันสามสิบสาม จึงเป็นภาพแทนของเครื่องบินรบสมัยใหม่ที่ผสมผสานความเร็ว ความคล่องตัวการพรางตัวและสมองกลยุทธ์จาก เอ ไอ เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวเหมาะกับการรบทั้งระยะใกล้และระยะไกล รองรับอุปกรณ์ใหม่ในอนาคตและพร้อมรับมือภัยคุกคามยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และทั้งหมดนี้คือรีวิว เค เอฟ ขีดล่าง ยี่สิบเอ็ด รุ่นปี สองพันสามสิบสาม ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม BK Auto Garage เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเราขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป